เอาวะ ถึงไม่รับคำขอโทษ แต่รับตุ๊กตาหมีไป ก็ยังดีถือว่าพอมีหวัง เมียจ๋า ผัวผิดไปแล้วผัวขอโทษ ให้อภัยผัวได้ไหมคนดี
แม่ให้มันได้อย่างนี้สิถึงจะสมกับเป็นลูกเขยเจ๊น้ำ
เมียจ๋า ถ้าไม่หยุดตะโกน จะแจ้งตำรวจ และไม่ต้องมาเห็นหน้าอีกเลย ชน กูรู้นะเว้ยว่ามึงโกรธกูอะ แต่กูจะทำทุกอย่างเพื่อให้มึงหายโกรธกูให้ได้ ตั้งแต่วันนี้ กูจะนั่งง้อมึงอยู่ตรงนี้ ถ้ามึงไม่ลงมาหากู ไม่คุยกับกู กูจะไม่ลุกไปไหนเด็ดขาด
ชนนี่แม่เอง กับข้าวเสร็จแล้วลูกลงไปกินข้าวเย็นด้วยกัน
ชนยังไม่หิวอ่ะแม่ แม่กินก่อนเลยก็ได้นะ
ชน แม่ว่าชนควรจะไปพูดกับพี่ต้นให้มันรู้เรื่องนะลูก ไหนๆก็เป็นผัวเป็นเมียกันละ
แม่ ใช่เวลามาพูดเล่นไหมเนี่ย
แม่ไม่ได้พูดเล่นแม่พูดจริงคนเป็นผัวเป็นเมียกันนะลูกมีอะไรกันนะก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันไม่ใช่มาตั้งแง่ปั้นปึ่งใส่กัน ผัวเมียกันเนี่ยนะนะไม่ควรจะทะเลาะกันข้ามวันข้ามคืนเดี๋ยวมันจะหมางเมินต่อกันไม่ติดนะลูก
ไม่ติดก็ไม่ติด ชนตัดใจแล้วแม่ แล้วแม่ก็เลิกพูดเรื่องผัวเมียได้แล้ว ชนฟังแล้วจักจี้
แม่ กว่าจะทำให้พี่ต้นมารักเราได้เนี่ยใช้เวลาตั้งหลายปีก็อีแค่ผู้หญิงคนเดียวจะยอมให้มันมาทำลายความรักที่ชนละทีมีต่อพี่ต้นได้เหรอจ๊ะลูก นี่ พี่ต้นเขาอะ นั่งคุกเข่ามาตั้งแต่เช้าแล้วนะลูกแดดยี่ร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเหงื่องี้ซกเปียกไปหมดเลย นี่แม่กลัวเขาจะไม่สบายนะลูก ลงไปดูเขาหน่อยเหอะ สงสาร
เฮ้ย
ฝนไงพี่ จะได้เท่เหมือนใน เอ็ม วี
ชน ขอโทษ
พี่กลับไปเถอะให้ตายไงชนก็ไม่ใจอ่อนหรอก มาตายแถวนี้ให้ชนโดนแม่ด่าเปล่า
ชน เดี๋ยวชน ชน